และแล้วก็มาถึงวันที่บ้านกกอกเป็นที่เที่ยวของสรรพากร วันนี้ครับสรรพากรลงบ้านกกอกไปหาลุงพลป้าแตนว่าต้องเสียภาษีนะ เอ๊ะจะมีคนโดนจับเพิ่มอีกไหมเนี่ย สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจวันนี้นะครับทนายรณรงค์เอาเรื่องดีๆมาฝากกันไหนๆจะคุยเรื่องบ้านกกอกแล้วก็ลองมาคุยกันหน่อยซิว่าในเรื่องของภาษีเห็นว่าวันนี้เนี่ยมีสรรพากรในพื้นที่มุกดาหาร ลงไปที่บ้านกกอกไปทำไมล่ะก็ไปเยี่ยมลุงพลป้าแตนแล้วก็ไปหาเรายูทูบเบอร์หลายๆคนที่มีรายได้ว่าต้องเสียภาษี ก็แน่นอนละครับ หลังจากที่มีข่าวไปทุบหลัง นักข่าวอมรินทร์มีไปกระชากกันไมค์กับนักข่าวอมรินทร์ด้วย แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยอมรินทร์ทีวีก็มีการนำเสนอบอกว่า ยูทูบเบอร์เนี่ยต้องเสียภาษีไหมอ้าว ถ้าพูดถึงภาษีนะครับภาษีเนี่ยนะเป็นเรื่องที่คนไทยทุกคนที่มีสัญชาติไทยมีหน้าที่ต้องเสียภาษี ภาษีนั้นจะเป็นภาษีทางตรงทางตรงหมายถึงว่า สรรพากรประเมินจากรายได้ของเราว่าเราต้องเสียเท่าไหร่ ภาษีทางอ้อมภาษีแวตปัจจุบันเราไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อไปซื้อห้างสรรพสินค้ามีแวตบวกอยู่ 7% เรียกว่าภาษีมูลค่าเพิ่มบวกอยู่ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างใช้บริการตรงนู้นตรงนี้ก็บวกหมดซื้อรถป้ายแดงรถมือสองก็มีแวตบวกอยู่ตลอดเวลา อันนี้เรียกว่าเป็นการจ่ายภาษีทางอ้อม แน่นอนว่าภาษีตัวนี้เนี่ยตั้งแต่เด็กเกิดมา ซื้อของใช้ของเด็กก็ต้องเสียภาษี ทีนี้ครับประเด็นที่วันนี้นะครับทำให้สรรพากรถึงขั้นจะต้องไปที่หมู่บ้านกกอกไปเพื่อคุยกับลุงพลป้าแตนเกี่ยวกับเรื่องของเสียภาษีว่าต้องเสียยังไงอะไรยังไงบ้าง เป็นโอกาสที่ดีครับที่เราจะได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของภาษีกัน อ๋อสำหรับคนที่รายได้ไม่ถึงก็ไม่ต้องเสียนะครับ ในปี 63 ก็คือปีที่แล้วช่วงปีโควิด -19 ภาครัฐเองเนี่ยก็มีนโยบายออกมาช่วยเหลือประชาชนหลากหลายเรื่องมากครับแต่ทีนี้ครับฐานภาษีในการคำนวณ คนที่มีเงินได้ พึงประเมิน ไม่ถึงคือมีเงินได้สุทธินะครับเงินได้สุทธิไม่ถึง 150,000 บาท อันเนี้ยได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียภาษีเงินได้ 15,000 ต่อปีเนี่ย ต่อปีสมมุติว่าทำงานเป็นพนักงานประจำก็เอา12ไปหารดูอันนี้ยังไม่บวกกับดอกเบี้ยโบนัสอะไรพวกนี้นะสมมุติว่าไม่ได้โบนัสเลยเนี่ย ก็ประมาณ เดือนละ 10,000 กว่าบาทโห 10,000 กว่าบาทน้อยไหมอ่ะน้อยนะนี่ยังไม่ถึง 15,000 เลยนะ เพราะงั้นเนี่ยคนที่มีรายได้ทั้งปีรวมกันไม่ถึง 150,000 เนี่ยเงินได้สุทธิเนี่ยไม่ต้องเสียภาษีทีนี้ครับ เงินได้ตั้งแต่ 150,000 บาท 150,001 บาทมันคือ 150,000 แรกเนี่ยไม่เสีย 151,001 บาทเป็นต้นไปจนถึง 300,000 บาทเสีย 5% คนที่มีเงินได้เพิ่มขึ้นมาอีก คือมันจะแบ่งเรท1 บาทถึง 150,000 บาท 150,000 บาทถึง 300,000 บาท 300,000 บาทถึง 500,000 บาทเสีย 10% 500,000 บาทถึง 750,000 บาทเสีย 15% 1 ล้าน 750,000 บาทถึง 1 ล้านบาทเสีย 20% 1 ล้านบาทถึง 2 ล้านบาทเสีย 25% 2 ล้านบาทถึง 5 ล้านบาทเสีย 30% 5 ล้านบาทเป็นต้นไปเสีย 35% นี่คือฐานเงินเดือนของประเทศไทยณตอนนี้ต้องถามว่าลุงพลป้าแตนเนี่ยเฉพาะค่าโฆษณาตัวหนึ่งค่ารายได้จาก YouTube ช่องของลุงพลป้าแตน Family เนี่ยเกินกว่า 150,000 บาทหรือไม่ถ้าเกินกว่า 150,000 บาทแบบนี้คุณต้องเสียภาษี ในปี 63 ก็จะเป็นฐานภาษี 5% ถ้าได้เป็นหลักล้าน สมมุติว่าลุงพลป้าแตนเนี่ยเอาแค่ลุงพลก่อนเพราะว่าลุงพลป้าแตนเนี่ยเขาแยกกันต้องนับเป็น1คน ถ้าลุงพลมีรายได้ปี 63 เกิน 1 ล้านบาทลุงพลต้องเสียรายได้ให้กับหลวงประมาณ 25% ของเงินได้สุทธิ มันมีวิธีการคิดคำนวณอยู่ ก็คือ มันไม่ได้นับจาก1ล้านนะคุณผู้ชมแต่ว่าวิธีการคำนวณภาษีมันจะคำนวณค่อนข้างละเอียดซับซ้อนหน่อยผมไม่อยากให้งง ถ้ามีเงินได้ตั้งแต่1ล้านจนถึง2ล้านเนี่ยไอ้ก้อนเนี้ยไอ้ก้อน1ถึง2ล้านเนี่ยต้องเสียให้กับรัฐบาลเนี่ย <laughs> ให้รัฐบาลเนี่ย 25% เงินตั้งแต่1ล้านถึง2ล้านเสียให้ 25% ก็คือ 250,000 บาทเสียให้หลวง นั่นแสดงว่าลุงพลต้องเสียให้หลวงเนี่ย 250,000 อันนี้ไม่นับเงินตั้งแต่ 150,000 จนถึง1ล้านนะ และถ้าเกิดลุงพลเนี่ยในปี 63 เนี่ยมีเงินได้ตั้งแต่2ล้านขึ้นไปจนถึง3ล้านอันนี้ลุงพลต้องเสียอีก 30% 2ล้านจนถึง5ล้านเนี่ยมันประมาณ3ล้าน3ล้านเนี่ยต้องเสียประมาณ 900,000 <laughs> ลุงพลต้องเสียภาษีประมาณ 900,000 ถ้ามีเงินได้ประมาณ5ล้าน 900,000 ตัวนี้ 900,000 ตัวนี้ยังไม่รวมกับ 250,000 เมื่อกี้นะ จะเห็นได้ว่าถ้าลุงพลมีรายได้ประมาณ5ล้านบาทเนี่ยลุงพลต้องเสียภาษีเป็นหลักล้าน เพราะงั้นเนี่ยไม่แปลกที่สรรพากรจะต้องลงไปตรวจสอบและไปชี้แจงเนื่องจากว่าลุงพลเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงมีคนรู้จักในสังคมเป็นคนดังแล้วก็มีงานพรีเซนเตอร์มีงานออเดอร์ ใช้คำว่าอะไรดีมีงานรับอีเวนต์ไปเดินวงเดินแบบก่อนที่จะมีปัญหาอะไรกับทาง ผู้จัดดาราคุณอุ๊บวิริยะนะ แต่ตอนนี้เขาก็สามารถหารายได้เองได้ก็ถ้าลุงพลมีรายได้ถึง5ล้าน ภาษีสรรพากรก็ต้องมาเป็นธรรมดาเพราะงั้นเดี๋ยวต้องมารอดูต่อว่าลุงพลจะแก้ปัญหาเรื่องสรรพากรแก้ปัญหาเรื่องการแบ่งรายรับรายจ่ายยังไงบ้างและที่สำคัญนะครับคุณผู้ชม มีเงินได้แล้วไม่เสียภาษีเนี่ยมีความผิดตามกฎหมายนะครับ เพราะงั้น ขอให้ลุงพลโชคดีสำหรับวันนี้ครับทนายคู่ใจผมทนายรณรงค์แก้วเพชรลาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมไปก่อนนะครับชอบก็กดติดตาม YouTube ของเราไว้นะครับไม่พลาดทุกสาระดีๆครับ
ครับ